สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel DBigbike นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ข้างสนามเลย จริงๆ เมื่อกี้ผมแอบมีเอารถคันนี้ไปลองวิ่งนะครับ ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งอันนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนที่เรามีไปเยี่ยมชม Castrol Bike Point นะครับ วันนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นตัว 10W50 นะครับ ที่เป็น Fully Synthetic แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาคันนี้ลงสนาม ซึ่งเมื่อกี้วิ่งไปลองไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ แล้วนี้ทิ้งให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะรอเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Castrol Power1 Racing นะครับ ที่จะเป็น Fully Synthetic เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งกันเลยว่า feeling เป็นยังไงนะครับ ปกติเวลาเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันเนี่ย เขาอาจจะใช้ถุงมือผ้าถุงมืออะไรนะครับ ผมนี่ถุงมือขี่มอไซค์เลย ชัวร์สุดมันเป็นถุงมือหนังนะครับ การเรื่องความร้อนด้วย อันนี้ทิ้งจนเครื่องเย็นแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนง่ายหน่อย ปกติถ้าเครื่องร้อนๆมันจะน้ำมันเครื่องมันจะร้อนจี๋เลย
พอเราไปจับมาปุ๊บ ทุกอย่าง
นี่ Fully Synthetic นะครับ Castrol Power 1 Racing
ติดเลย วิว หายไปเลยครับ ใช่มันเหมือนไม่มีอะไรเลย ไม่เชื่อลองขี่ดูไม่ลองขี่ดูลองขี่แล้ว
อันนี้เรามาเปลี่ยนกันสดๆข้างสนามเลยนะครับ เพื่อพิสูจน์เลยไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมความรู้สึก <laughs> ว่าก่อนใส่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ หลังใส่เป็นยังไงนะครับ จะได้โม้ได้ถูก
แต่คุณลองปล่อยคุณลอง หยุดเลยแล้วคุณจะทำอะไรได้
Honda เนี่ย cbr250rr เนี่ย
ให้รู้จักจังหวะ
ต้องเช็คตรงนี้นะครับ
รู้จักปุ๊บเราขี่หนักได้
การเช็คจะอารมณ์คล้ายๆกับรถยนต์ที่ถูกต้องคือต้อง ตั้งรถตรง
เช็คเกียร์
แล้วก็จิ้มไปโดยที่ไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับ แค่นี้ ยังไม่ติดปลายเลยนะครับ
ปล่อยไหลไป ปึ้ง คุณจะเสีย ใส่ค่า
แล้วพอเนี่ยตั้งรถตรง
เข้าออฟฟิศแล้วก็ไปฝากไว้ในออฟฟิศได้เลยครับ
จิ้มติดไม้แล้วแต่ที่ถูกต้องเนี่ย เราจะต้อง วอร์ม สตาร์ทรถนะครับ ให้น้ำมันเครื่องมันตีขึ้นไปก่อน
เก็บเงินในออฟฟิศได้เลยครับ
โอ้โห เสียงสตาร์ทเปลี่ยนอะ เสียงเครื่องดีแล้วเนี่ย เสียงเครื่องดีขึ้นเยอะเลย อุณหภูมิได้ที่แล้วก็ ตั้งรถตรงเสียบไม้จึ๊ก อันนี้ติดก้านเกือบเต็มเหมือนเดิมนะครับก็โอเคน้ำมันเครื่องได้ระดับปกติละ บ่าเดี๋ยวไปลองวิ่งกันว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาต โอ้ได้ลมอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากที่ไปลองวิ่งดูก็รู้สึกได้ถึงอัตราเร่งที่มันเนียนขึ้นตั้งแต่สตาร์ทแล้วแหละแล้วพอไปวิ่งเนี่ยพออุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ที่โอ้โหมันยิ่งแบบรู้สึกลื่นและเกียร์คงเข้านุ่มอยู่ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นสิ่งที่สัมผัสได้นะครับแล้วพอมาเป็นคันนี้นะครับ cbr250rr ที่แบบเป็นรถที่โอเค250 cc แต่กำลังเครื่องยนต์น่ะมันจะมาในช่วงรอบสูงนะครับอุณหภูมิขึ้นไประดับหนึ่งนะครับก็ยังรู้สึกว่าเกียร์เกินอะไรมันเข้าปกตินะครับก็เป็น feeling ที่ มันสัมผัสได้โดยเฉพาะแบบกำลังโอเค CC อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแบบลองที่เราเคยไปวิ่งผ่านๆมาเป็นวิ่งตัว650 cc ตัวพันหรืออะไรก็ว่าไปนะครับที่แบบ อาจจะไม่ได้ลากอะไรมากแต่คันนี้พอได้ลากๆเนี่ยมันเป็น feel ที่เราสัมผัสได้จริงๆว่ามันลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ขอแชร์นิดนึงอันตัวนี้อุณหภูมิเนี่ยไม่ได้โชว์เป็นตัวดิจิตอลให้เราเห็นชัดเจนนะมันเป็นขีดขีดขีด5ขีดแต่จากที่ผมเคยไป ใช้อยู่ในรถคันอื่นๆนะครับผมจะเป็นคนมอนิเตอร์ดูหน้าปัดตลอดเวลาเวลาวิ่งนะครับว่าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ระดับไหนพอโอเค ตอนนั้นที่ได้มีโอกาสเปลี่ยนตัว Castrol Power 1 เนี่ย ก็รู้สึกว่าอุณหภูมิมันจะตกกว่าน้ำมันเครื่องตัวเก่าลงมานิดนึงจากที่เราเคยวิ่งเนี่ยสนามเดิม pattern เดิมคนขี่คนเดิมนะครับ ผมจะดูแล้วอ๋ออุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 87ถึง95 96 แต่แตะ100อยู่ประมาณนี้ แต่พอลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Castrol ก็รู้สึกว่าอุณหภูมิมันจะตกลงมานิดนึง ซึ่งเห็นเป็นตัวเลขดิจิตอลที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ที่ชอบคือตั้งแต่วิ่งตั้งแต่ run แรกยัน run สุดท้ายนะครับ น้ำมันเครื่องมันก็ยังคงแบบเป็น feel ที่มันยังลื่นอยู่ อัตราเร่งดีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราสัมผัสได้นะครับ เชื่อไม่เชื่อต้องลองซื้อมาใส่ดู แล้วจะรู้นะครับ Power One Racing ถ้าอย่างผมชอบ Castrol อย่างหนึ่งคือ เขามีทุกเบอร์ให้เราเล่น แล้วก็สำหรับ เอาแค่มอเตอร์ไซค์ก่อนนะ รถยนต์จริงๆก็มีรถยนต์นี่มียันเบอร์ของซูเปอร์คาร์เลยนะครับ แต่แค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเนี่ยมีทุกเบอร์ให้เราเลือกใช้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตัวน้ำมันเครื่อง Castrol นะครับ หรือว่าอยากรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรยังไงบ้าง สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แล้วกัน สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ศูนย์บริการ Castrol Bike Point ได้เลยนะครับ เขาจะมีน้ำมันเครื่องเอาว่าทุกเบอร์ที่ผมว่ามาตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เล็ก ยันบิ๊กไบค์ขนาดเล็กขนาดกลางยัน superbike เลย ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ลองเข้าไปปรึกษาทางศูนย์บริการ Castrol Bike Point ในแต่ละจุดได้นะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณ แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ